สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ออนจะมาสอนพับต้นคริสต์มาสค่ะ ไม่ยากเลยไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นด้วยกัน นั่นก็คือมีกระดาษนะคะ แล้วก็มีกรรไกรใช้แค่สองอย่างแค่นี้เองนะคะ เราก็จะสามารถทำต้นคริสต์มาสได้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะพับกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่นะคะ ทำตามกันไปได้เลยนะคะ นี่กระดาษที่เราใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ เราก็ต้องพับตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะ กรีดให้เป็นรอยนะ เดี๋ยวพอเราพับต่อไปมันจะได้เห็นรอยชัดนะคะ พับครึ่งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้เป็นรอยนะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะวางกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็พับ พับแบบนี้นะคะ พับตามมาเลยนะคะ นี่นะคะ นี่พับกระดาษแบบนี้ให้ได้ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราพับกระดาษนะคะ เราควรที่จะกรีดให้เป็นรอยกระดาษนะ เพื่อมันจะง่ายต่อการเห็น เห็นรูปทรงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันนะคะ แต่เป็นขนาดเล็กลงเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่มันก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีทั้งหมดเป็นสี่แฉกก่อนนะ นี่นะคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ เราวางกระดาษทรงนี้นะ แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็พับเข้ามาแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทุกมุมนะคะ เมื่อเราทำครบทุกมุมแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดปลายตรงนี้นะคะ ตัดทิ้งนะคะ นี่นะคะ ใช้กรรไกรตัดไปเลย ตามรอยกระดาษนะคะ ตัดให้เสมอกันนะคะ ต้นคริสต์มาสของเราจะได้วางแล้วไม่ล้มนะคะ ค่ะ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้มารูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ คล้ายกับต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ นี่เลย ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลย เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดนะคะ ตัดแบบนี้นะ ตัดเข้าไปเลย ใช้กรรไกรตัดเข้าไปเลยนะคะ ตัดเพื่อเราจะพับให้เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ไม่มีขนาดตายตัวที่แน่นอน เราอยากได้กี่ชั้นนะคะ แล้วก็กะ ตามความชอบใจของเราเลย ตัดแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ค่ะ เมื่อเราตัดทั้งสองฝั่งของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ ตาม ตัวอย่างแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับกระดาษที่เราตัดนะคะ เข้ามาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะ นี่ค่ะ พับ ทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ พับไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ กรีดหน่อยนะคะ ให้มันอยู่เนาะ นี่นะคะ เราจะพับ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุก ทุกแผ่นเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราไปพับกันให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันว่าเราพับเสร็จทุกมุมแล้วนะคะ เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะ เอาไปวางตามโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าเอาไปให้น้องๆเด็กๆ ลูกๆหลานๆ เอาไปใช้ ในกิจกรรมที่โรงเรียนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะตกแต่งตามชอบใจนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นต้นคริสต์มาสที่ทำจากกระดาษแบบนี้เลย สวยไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ พับกระดาษเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ สามารถเอาไปใช้ในวันคริสต์มาสที่ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ง่ายมากเลย แล้วแต่ว่าเราจะทำสีอะไรหลากหลายสีตามชอบใจนะคะ วันนี้คุณแม่ออนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ